ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการ เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
สนับสนุนรายการโดย คอลลาเจนเปปไทด์นำเข้าจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากปลา เสื้อมือสอง มีหลายแบบหลายสไตล์ให้เลือกชมกัน สนใจเพจ ขวัญเสื้อวินเทจ
ก็คือเรื่องเนี้ยครับผมจะพูดถึงมุมมืดไม่ได้มืดเพราะเราทำ
ครับ
แต่เป็นมืดเพราะคนอื่นมองมากกว่าครับ
อา
อื ม ครับ
อ่าในสิ่งที่คนนอกเนี่ยมองอาสา มองอ่านักดับเพลิงนักกู้ภัยทั้งหลายเนี่ยครับว่า
ครับ
ครับ
เขาแย่แบบนู้นเขาแย่แบบนี้
อืม
แล้วก็เอาไปพูดกันปากต่อปากอะครับมันกลายเป็นว่าทุกคนมองว่าอันนี้คือสิ่งที่ดำมืด
ครับ อ๋อ ครับ
ก็คืออย่างตัวผมอะครับทำทั้งกู้ภัยแล้วก็ดับเพลิงแต่ก็คือเลิกทำกู้ภัยแล้วนะครับ
ครับ
แต่คือผมอะก็มีประสบการณ์พวกนี้เยอะ
ครับ
อย่างเวลาเราไปช่วยเหลืออุบัติเหตุอย่างเงี้ยครับก็มักจะมีปัญหาว่าสิ่งนู้นหายสิ่งนี้หาย
อืม
แต่บางทีอ่ะมันไม่ได้เกิดขึ้นที่เรา
อืม
มันเกิดขึ้นที่คนก่อนหน้านั้นที่ไปถึงเรา
อืม
อืม
เพราะว่าก่อนที่กู้ภัยจะไปถึงเนี่ยครับมันต้องมีไทยมุงหรือคนที่เขามาเจอเหตุและแจ้งก่อนเนี่ยครับ
อาครับ
ใช่
หลายๆอย่างเนี่ยมักจะเกิดที่ขึ้นขึ้นที่เขาก่อน
อา ใช่แต่ตอนจบมันจบที่
อืม
แล้ว
เราไง
ใช่ครับ
เออ ๆ
แล้วอย่างในกู้ภัยเนี่ยครับดับเพลิงเนี่ยเวลาเราเข้าไปดับไฟในตามอาคารนะครับ
ครับ
อย่างผมเนี่ยเขาเรียกว่าทีมชุดปฏิบัติการภายในตัวอาคาร
อืม
ซึ่งเราต้องผจญเข้าไปข้างในเลยเราจะไม่อยู่ข้างนอก
อือฮึ
อืม
ครับ
ทุกครั้งนะครับเวลาเราไปถึงเนี่ยถ้าบ้านหลังนั้นล็อกหรือว่าไม่มีใครอยู่ในบ้านเนี่ยครับ
ครับ
หรือมีคนอยู่ในบ้านแต่ติดค้างออกมาไม่ได้ทางเราเนี่ยครับต้องทำการพังเข้าไป
อืม
อืม
พังเข้าไปในที่นี้ไม่ว่าจะวิธีใดก็ตามตีกระจกทุบกำแพงฟันประตูทุกอย่างทุกรูปแบบ
ครับ
เพื่อที่จะเข้าไปปกป้องชีวิตและทรัพย์สินของเจ้าของบ้านให้ได้มากที่สุดครับ
ครับ
อืม ครับ
ทุกๆครั้งที่เราเข้าไปเนี่ยครับเรามักจะโดนดูถูกคำนี้คือคำดูถูกเลยนะครับโดยคำพูดที่ว่าเข้าไปแล้วได้หยิบอะไรออกมาหรือเปล่า
ว่า อื้อฮือ โคตร
ของหาย
เข้าไปแล้วเจอพระเจอทองเจอเงินอะไรไหมได้ติดไม้ติดมือออกมาไหม
อา อืม
คือคำพูดพวกนี้ครับอาจจะเป็นคำแซวเล่นสนุกแต่มันเป็นคำที่ดูถูกเหยียดหยามพวกอาสาอย่างพวกผมมาก
ใช่ ๆ เข้าใจเลย
พวกผมเนี่ยก็ทำงานด้วยความเต็มที่อะครับถามว่าเราเข้าไปเนี่ยเราสามารถหยิบอะไรได้ไหม
ครับ อืม
โอกาสผมตอบเลยครับหยิบได้
อืม
แต่เรามองไม่เห็นครับทุกครั้งที่เราเข้าไปดับไฟเนี่ยการไฟฟ้าเขาจะมาตัดกระแสไฟ
ครับ
ทำให้ไม่มีไฟข้างในบ้าน
อืม
แล้วเราต้องใส่หน้ากากกันควันด้วย
แล้วไหนจะควันอีก
ซึ่ง ใช่ครับซึ่งแม้แต่เท้าของเราเรายังมองไม่เห็นเลยครับนักดับเพลิงทุกคนเวลาเข้าไปดับเนี่ยจะใช้
ครับ
เอ่อเขาเรียกว่าสัญชาตญาณมากกว่าครับโดยการใช้มือคำ
อ่า
ใช้ขาควานอะไรก็ตาม
ครับ
แล้วทุกครั้งอะครับเวลาเราพังข้าวของเนี่ยทุกคนก็จะมองว่าอุ๊ยคนเนี้ยมันต้องการทำลายข้าวของมันต้องการพังรู้ไหมครับเกือบ
อืม
หกสิบเปอร์เซ็นต์ คนที่พังข้าวของเนี่ยครับมักจะโดนเจ้าของบ้านเรียกเก็บค่าเสียหาย
โอ
อื้
ย
ม
เออเรื่องนี้คนคนนอกอะไม่ค่อยรู้นะครับ
มีอย่างนี้ด้วยเหรอวะเนี่ย ทั้งนั้นที่เราไปดับไฟให้เขาเนี่ยนะ
ใช่ครับก็ผมยกอย่างเอ่อเอาเป็นสองเคสง่ายๆครับเคสแรกก็แถวเพชรเกษมแล้วกันครับ
ครับ อ่า
มันเป็นไฟไหม้ตึกอาคารพาณิชย์จำนวนสามชั้นเป็นห้องแถวติดกันนะครับ
ครับ
แล้วหลังที่มันลุกลามเนี่ยมันเป็นหลังที่สามซึ่งมันลุกลามชั้นสองชั้นสามแล้ว
ครับ
ผมอ่ะรีบพังเข้าไปเพราะว่าร้านนั้นนะครับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวครับมันมีถังแก๊สมีอุปกรณ์เครื่องใช้อะไรเต็มไปหมด
อืม
ผมก็ได้เอาขวานนะฮะมาจามแม่กุญแจที่ประตูแล้วก็มีการพังประตูเพื่อเรารีบเข้าไปช่วยข้างในอ่ะเพราะว่าเขามีถังแก๊สมีอุปกรณ์อะไรเราเห็นว่าเอ่อในเมื่อข้าวของตรงนี้เขายังไม่เสียหายเราก็ไปปกป้องให้มันได้มากที่สุดนะครับ
ครับ
หลังจากที่ดับไฟเสร็จนะครับเจ้าของร้านก็มาคุยกับตำรวจว่าใครเป็นคนพังประตูเข้าไปรู้ไหมว่าเป็นใครอะไรเงี้ยค่ะตัวเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ชี้มาทางผมครับอ๋อน้องคนนั้นเลยเขารีบเดินมาด่าผมเลยครับใครให้มึงพังเข้าไปมึงรู้ไหมข้าวของกูเสียหายเนี่ยเรื่องเนี้ยใครจะรับผิดชอบ
อือหือ อืม อือหือ
โอ้โห
เนี่ยมึงจ่ายค่าแม่กุญแจกูมาเลยนะโอ้โห
ค่าแม่กุญแจ
ใช่ครับตอนนั้นเป็นความรู้สึกที่ของผมที่แบบว่าโอ้โหเสียความรู้สึกมากครับคิดในใจว่าน่าจะปล่อยให้มันไหม้ไปเลยนะ
อืมอืม
อืมอืม
คือแบบว่าทุกๆครั้งนะครับหลายๆครั้งบางที่ผมก็เอ่อไปโรงงานหรือไปอะไรก็ตามอะครับซึ่งมันเป็นเคสที่กำลังลุกลามโอเคว่ามันยังไม่ได้ไหม้ของเขาโดยทั้งหมด
อืม
แต่มันกำลังลุกลามเข้าของเขาซึ่งเราต้องพังข้าวของของเขาบางส่วนเพื่อที่เราจะสกัดไฟตรงเนี้ยไว้ได้อะครับ
อืม
ครับ
ก็มีการโดนเรียกเก็บค่าเสียหายตรงเนี้ยครับค่ากำแพงที่เราทุบไปจนเป็นรู
อืม
ต้องมาซ่อมต้องมาอะไรเงี้ยครับซึ่งตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่หลายๆคนอ่ะเขามองแล้วไม่เข้าใจครับว่าเราทำเพื่ออะไร
ครับ
แต่ยังดีครับที่งานพวกเนี้ยเราช่วยงานตำรวจตำรวจเขาเลยแบบคุยให้ว่า
อืม
เรียกไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
นี่เป็นสิ่งที่อาสาแล้วก็ดับเพลิงทุกคนนะครับต้องต้องเตรียมรับหน้าเอาไว้เลย
จะ อืมเออ
ซึ่งจริงๆแล้วอ่า
แล้วก็ถ้า ครับ
เอาแบงก์ก่อนครับ
แล้วก็ถ้าเป็นส่วนเรื่องกู้ภัยเนี่ยครับก็จะเป็นเอ่อเรื่องทรัพย์สินที่เสียหายเรื่องของที่หายอ่าบางทีเป็นผู้ป่วยอย่างเงี้ยครับ
ครับ
บางคนก็ต้องการฉวยโอกาสโดยบอกว่ากู้ภัยหยิบของในบ้านไป
อืม
เวลาเราเข้าไปข้างในอย่างเงี้ยครับ
อืม
ซึ่งเวลาเอาไปด่ากันหรือว่าเอาไปประจานกันนี่ครับ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว เอ่อโทษนะครับเสียงดัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยจะมีสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะไม่เชื่อกู้ภัยครับเพราะเหมือนกับมีข่าวตรงเนี้ยมาเยอะ
อื
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะข่าวตรงเนี้ยส่วนตัวผมนะครับมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่เป็นเพียงเพราะว่าคนที่ทำไม่ดีอ่ะมันน้อยข่าวมันเลยพุ่งออกมาเยอะเพราะว่าเรื่องดีๆของกู้ภัยอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยออกมาสักเท่าไหร่ครับ
ม
อา อันนี้เข้าใจได้
เหมือนปลาเน่าตัวเดียวอะนะ
ถูกต้อง
ใช่ครับ ส่วนถ้าเป็น เรื่องเอ่อทำการช่วยเหลือหลายๆอย่างอะครับ
ครับ
อาสาทุกคนเนี่ยครับ ทุกคนเนี่ยคือมาทำในด้านเนี้ยต้องทำใจไว้อยู่แล้วครับเพราะว่าต้องเจอสถานการณ์หน้างานที่ไม่เหมือนกันทั้งคนเมา
อืม
คนเมาเนี่ยไม่ว่าจะด่าเราหรือทำร้ายร่างกายเราเราไม่มีสิทธิ์ไปตอบโต้เขาอยู่แล้วครับซึ่งเราต้องเก็บอารมณ์ให้มากที่สุดเพราะว่างานกู้ภัยงานอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนเป็นงานบริการงานนึง
อืม
ครับ
งานบริการเนี่ยเรา ต้องทำด้วยความเต็มที่แล้วบริการของเราเนี่ยเราไม่ได้รับค่าตอบแทนด้วย น้อยมากนะผมพูดเลยว่าน้อยมากๆมากแบบมากๆเลยครับที่เราไปบริการแถวเขาแล้ว
อืม
ต่อให้เขาให้สินน้ำใจมา คนส่วนน้อยครับที่จะรับสินน้ำใจพวกนี้เพราะว่า
ครับ
ถ้าคนมาทำกู้ภัยอะครับจะถูกปลูกฝังว่า เราไม่ควรรับสิ่งใดจากเขาเพราะว่า
อืม
เราไปช่วยเขาเนี่ยเราถือว่าตัวเราพร้อมแต่คนที่เราไปช่วยเนี่ยเขาคือคนที่ลำบากกว่าเรา
ใช่
ฉะนั้นเอาสิ่งที่เขาให้ให้เขากลับไปช่วยเหลือในสิ่งที่เขาลำบากตรงนั้นเถอะอย่าให้เขาต้องมาลำบากเพิ่มอีกเลย
อืม อืม
ครับพวกผมจะโดนปลูกฝังมาว่าทุกครั้งเนี่ยที่เราไปช่วยเนี่ยเราอย่าหวังสิ่งใดถ้าเขาจะให้เงินให้ปฏิเสธถ้าเขาจะให้ของให้ปฏิเสธสิ่งเดียวหรือสองสิ่งที่จะได้รับเนี่ยครับหนึ่งเลยคือคำขอบคุณถ้าเขาอยากให้มากกว่าคำขอบคุณจริงๆให้รับเป็นน้ำก็คือให้รับเป็น
อืม
เอ็ม ร้อย สปอนเซอร์กระทิงแดงอะไรพวกนี้ครับ
ครับ
ครับ
ให้มาเอ่อพวกเราได้ดื่มให้สดชื่นจะได้มีแรงทำงานต่อไป
อืม
แค่ของพวกนี้ครับผมบอกเลยว่าทำให้พวกผมเนี่ยมีกำลังใจในการทำงานต่อแล้ว
อืม
เพราะเรามองว่าเอ้ยตรงเนี้ยเราทำความดีนะแล้วมีคนเห็นมีคนเขาโอเคกับสิ่งที่เราทำเขาก็เลยมาตอบแทนมันทำให้เราได้มีแรง
ครับ
เอ่อเขาเรียกว่าน้ำมันคนแล้วกันครับทำให้มีน้ำมันคนในการไปช่วยเหลือคนต่อครับ
อืม
อื
ครับ
ม
เออ
เนี่ยครับคำว่าอาสาเนี่ยครับมันมันหลายๆอย่างอะครับมีทั้งสิ่งที่ดีและไม่ดีมีทั้งมุมมืดและมุมสว่างส่วนมุมมืดทั้งหลายอะครับพี่ๆทุกคนก็อาจจะเคยเห็นข่าวมามั่งแล้วผมก็ไม่อยากจะไปพูดถึงตรงนั้นนะครับเพราะว่า
อืม ๆ
มันเป็นส่วนน้อยจริงๆครับที่จะมีคนแบบนั้น
ใช่ใช่ ใช่
มันน้อยมากครับ
อา นี่ก็คือด้านมืดหรือมุมมืดของอาสาที่จะมา อ่า พูดให้ฟังใน ในค่ำคืนนี้ใช่ไหมน้องแบงค์
ใช่ครับมันเป็นมุมมืดที่ไม่ได้เกิดจากตัวพวกเราเองครับเกิดจากคน
อ่า
คนที่เราไปช่วย
ภายนอกมองเข้ามามากกว่าครับขอบคุณนะครับ
ได้แล้วก็เดี๋ยวขับรถกลับบ้านปลอดภัยนะ
ได้ครับ
โอเคนะครับขอบคุณมากน้องแบงค์
อืม
ขอบคุณมาก
ครับพี่เป้พี่ขวัญสวัสดี
ครับ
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 ผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ